ข้อดีอันหนึ่งนะของเครื่องชาร์จแบตเตอรี่แบบทำเองนะ ก็คือ เราสามารถ ปรับโวลต์ปรับแอมป์ ตามที่เราต้องการได้ นะอย่างเครื่องนี้เนี่ย ถ้า มันสามารถชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์ใช่ไหมแบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์เนี่ยท่านก็สามารถปรับโวลต์ให้ชาร์จ สิบสอง แบต สิบสอง โวลต์ก็ได้ ปรับโวลต์อีกก็ให้ชาร์จแบตเตอรี่แบบแบบ หก โวลต์ก็ได้นะแอมป์เราก็ปรับให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ในแต่ละแบบได้ด้วย นะภายในเครื่องเดียวแต่ถ้าเป็นเครื่องแบบสำเร็จเนี่ย เครื่องนี้ มันก็ชาร์จ ยี่สิบสี่ กับ สิบสอง ได้ นะแต่มันก็ชาร์จ หก ไม่ได้ นะแล้ว ยี่สิบสี่ กับ สิบสอง เนี่ยปรับให้ แอมป์ตามที่เราต้องการก็ไม่ได้นะจะปรับได้แค่แบบรถรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ นะ มันมันมีความต่างกันตรงนี้ครับ